โครงการคอนโดหรูกลางเมือง Infinity One Condo โดยบริษัทแพนพัฒน์ Property จำกัด ลงนามซื้อขายกับห้างหุ้นส่วนจำกัดสไพศาลแอร์ซัพพลายแอนด์เซอร์วิสตัวแทนจำหน่ายเครื่องปรับอากาศระดับโลกไดกิ้ง โดยมีการเลือกใช้เครื่องปรับอากาศไดกิ้ง ตอกย้ำภาพลักษณ์โครงการ Luxury มุ่งคัดสรรและมอบความสมบูรณ์แบบของไลฟ์สไตล์ที่คำนึงถึงคุณภาพชีวิตผู้พักอาศัยเป็นสำคัญ ภายในพิธีลงนามได้รับเกียรติจากคุณสุชาติ สุรกิจบวร ประธานกรรมการ และคุณธีรชัยรัตนกมลพร กรรมการผู้จัดการ รวมไปถึงคณะกรรมการบริหารจากบริษัทแผนพัฒน์ Property จำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดสไพศาลแอร์ซัพพลายแอนด์เซอร์วิสและตัวแทนจำหน่ายแอร์ระบบปรับอากาศไดกิ้งมาเข้าร่วมพิธี คุณธีรชัยรัตนกมลพร กรรมการผู้จัดการได้เปิดเผยว่า Infinity One Condo สร้างขึ้นภายใต้แนวคิดที่สุดของคอนโดสูงสไตล์โรงแรม ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชัน ให้พลังชีวิตและสร้างสุขได้อย่างสมบูรณ์แบบ Infinity One คือปรากฏการณ์ใหม่ที่ทางโครงการตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อเป็นดั่งสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของคนเมืองชลบุรี เป็นที่สุดแห่งโครงการอสังหาริมทรัพย์คุณภาพ ที่มอบความที่สุดในทุกด้าน ออกแบบให้รองรับกับการพักผ่อนเพื่อความลงตัวของทำเลที่ติดกับถนนสุขุมวิทชลบุรี ใกล้กับจุดขึ้นลงทางเลี่ยงเมือง โดยด้านหนึ่งจะเห็นวิวทะเล และอีกด้านหนึ่งจะเห็นวิวภูเขา ที่สำคัญยังอยู่ในย่านธุรกิจ ที่รายล้อมไปด้วยศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรี โรงพยาบาลสมิติเวช และสถานที่ราชการที่สำคัญ การลงนามในครั้งนี้ถือเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า และตอกย้ำความ luxury และคุณภาพอันเป็นเลิศของโครงการ ที่โดดเด่นทั้งการออกแบบ การตกแต่ง การคัดสรรวัสดุอุปกรณ์อย่างพิถีพิถัน โดยเฉพาะเครื่องปรับอากาศไดกิ้ง เป็นแบรนด์ที่ได้รับความเชื่อมั่นในระดับโลก และมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานในเรื่องของคุณภาพ ความคงทน ประหยัดไฟ รวมถึงการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
โครงการ Infinity One Condo เป็นโครงการ Luxury Condo เป็นคอนโดสูง 34 ชั้น ถือว่าเป็นคอนโดที่สูงที่สุดกลางเมืองชลนะตำแหน่งที่ตั้งของเราถือว่าเป็นตำแหน่งไฮไลท์ของชลบุรีเลยก็คืออยู่ติดกับ เซ็นทรัลชลบุรี เรามีเซ็นทรัลชลบุรีเป็นเพื่อนบ้านทุกวันนะครับ แล้วก็ของเราเป็นตึกสูง ซึ่งฝั่งหนึ่งเนี่ยเราจะ take view ทะเลนะครับ ฝั่งหนึ่งเราจะ take view ภูเขานะครับ เรามีไซส์ห้องเนี่ยตั้งแต่ประมาณ 30 ตารางเมตรขึ้นไป จนถึงประมาณ 90 กว่าตารางเมตรนะครับ เรามีชั้นที่เป็น Facility ของคอนโดคือชั้น 9 นะครับในอาคาร A เนี่ยทั้งชั้นเลยนะครับ เราจะให้เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้านในคอนโดของเรา ก็คือจะเป็นสระว่ายน้ำซึ่งสามารถว่ายได้ take view ทั้งฝั่งทะเลและฝั่งภูเขา เราจะมีห้องสมุดลอยฟ้า เราจะมีfitness center ห้องซาวน่าสันทนาการต่างๆ จะอยู่บนชั้น 9 ทั้งหมดนะครับ เราจะมีห้องรับรองสำหรับลูกค้าที่มาติดต่อนะฮะลูกบ้านในคอนโดของเรา นะครับคอนโด Infinity One เนี่ยนะครับ เราเป็นคอนโดที่ออกแบบโดยสถาปนิกที่มีความชำนาญ เราได้รางวัลนะ Asia Pacific Award นะฮะ The Best Mixed Use นะฮะก็คือออกแบบผสมผสานการใช้สอยยอดเยี่ยมในระดับเอเชียแปซิฟิกนะฮะ5ดาว นะครับ เรียนเชิญทุกท่านมาแวะชมนะครับห้องคอนโดหรูๆนะฮะเรามีเซ็นทรัลเป็นเพื่อนมาทุกวันทำเลของเราติดเซ็นทรัลชลบุรีครับ ในทุกส่วนงานเลยเนี่ยในการออกแบบนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด แม้กระทั่ง Air Condition เนี่ยนะฮะวันนี้เราก็จะลงนามร่วมกับทางบริษัทหจก.สไพศาลนะครับ เราเลือกใช้แอร์ไดกินนะครับทั้งอาคารของเราเลยนะครับ ซึ่งเราคิดว่าไดกินเนี่ยเป็นแอร์ที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดที่เราเลือกมานะเพื่อให้ลูกค้าเราเนี่ยได้รับความพอใจสูงสุดตรงนี้ครับ เราก็อยากเรียนเชิญนะครับ ลูกค้านะฮะในส่วนของนักลงทุน หรือว่า ผู้ที่สนใจชอบพักอาศัยบนทำเลตึกสูงนะฮะลองแวะมาเยี่ยมชมคอนโดของเรานะฮะได้ทุกวันนะครับคอนโดของเราเรามีสำนักงานขายเนี่ยอยู่ ติดกับเซ็นทรัลชลบุรีนะฮะอยู่ติดกับสุขุมวิทแล้วก็ชิดกับเซ็นทรัลชลบุรีนะฮะ ลองมาชมห้องตัวอย่างเรานะฮะเราเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์เนี่ยร่วมกับกลุ่มชนิลลิวิ่งซึ่งเป็นเฟอร์นิเจอร์นำเข้าจากทางยุโรป แล้วก็ ทุกห้องของเรามีขนาดตั้งแต่ 30 ตารางเมตรเนี่ยนะฮะไปจนถึง 90 กว่าตารางเมตรนะฮะทั้ง one bed two bed three bed นะครับลองมาเลือกชมดูนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ขณะที่คุณไพศาลสว่างภัย ห้างหุ้นส่วนจำกัดสไพศาลแอร์ซัพพลายแอนด์เซอร์วิสได้กล่าวว่าที่ผ่านมาทางบริษัทได้รับความไว้วางใจจากทั้งหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ กลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมต่างๆ และโครงการอาคารสำนักงาน และอาคารชุดระดับ 5 ดาว ทั้งในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ให้ดูแลและบริการด้านติดตั้งระบบความเย็น เป็นเวลานานกว่า 30 ปี การลงนามในครั้งนี้จึงถือเป็นอีกหนึ่งครั้งที่สำคัญที่ทางบริษัทได้รับความไว้วางใจอย่างยิ่งใหญ่ จากโครงการ Infinity One Condo ที่ได้เลือกใช้เครื่องปรับอากาศไดกิ้งในรูปแบบต่างๆ ที่มีความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ของคอนโด
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยได้ทำธุรกิจเครื่องปรับอากาศมาเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 30 ปี แล้วก็พอจะมีชื่อเสียงได้แล้วก็ได้รับการยอมรับ เรื่องธุรกิจเครื่องปรับอากาศของชาวจังหวัดชลบุรี อีกทั้งโครงการ Infinity Condo ได้เลือกใช้สินค้า เครื่องปรับอากาศยี่ห้อไดกินซึ่งเป็นแอร์ระดับโลกที่มีคุณภาพดี เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลก ในเรื่องของคุณภาพ ก็จึงเลือกใช้เครื่องปรับอากาศไดกินมาสำหรับคอนโดมิเนียม ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมระดับ 5 ดาว เพราะฉะนั้นสินค้าก็ต้อง ดีมีคุณภาพมีชื่อเสียง ถึงจะเหมาะสมกับคอนโดนี้ครับ เป็นสิ่งที่เรา ภูมิใจมากครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราโครงการนี้พอเลือกใช้เครื่องปรับอากาศ ไดกินแล้วเนี่ยเราก็มีความพร้อม ในการ ดูแลในการบริการในการจัดหา ให้กับทางคอนโดมิเนียมได้เป็นอย่างดีครับ เครื่องปรับอากาศแต่ละห้องเนี่ยทางทีมตกแต่งของคอนโดมิเนียม แล้วก็ทีมวิศวกรเนี่ยเขาเป็นคนเลือก ในรายละเอียดตัวนี้ขึ้นมา เป็นแล้วก็เราเองแล้วก็ให้ทาง ฝ่ายเทคนิคของไดกิน เข้ามามีส่วนร่วมในการ เลือกเครื่องปรับอากาศเข้ามาในโครงการนี้ จึง ใช้งานกับโครงการนี้ได้เป็นอย่างดีครับ เรื่องประสิทธิภาพของเครื่องปรับอากาศไดกินจริงๆแล้วไดกินเองเขาก็เป็นเครื่องปรับอากาศที่ดีอยู่แล้วครับ จากการที่เราทำธุรกิจนี้มานาน เราเป็นตัวแทนจำหน่ายของไดกินไม่ต่ำกว่า 10 ปี จากการ ดูแลลูกค้าในการเลือกเครื่องปรับอากาศใช้ การบริการลูกค้าก็คิดว่า ดีที่สุดแล้วครับ นะฮะลูกค้าก็สบายใจได้ถ้าสมมติว่าคุณเข้ามาอยู่ในคอนโดมิเนียมอันนี้เนี่ยปัญหาเรื่องแอร์เสีย แอร์มีปัญหาเนี่ยก็จะหมดไปอีกครั้งเนี่ย ในอนาคตเนี่ยการรับบริการ ถ้าทางส.ไพศาลมีส่วนร่วมในการดูแลแล้วก็ทุกคนก็ค่อนข้างจะพอใจในเรื่องการบริการของทางส.ไพศาลครับ คือส.ไพศาลเนี่ยมีลูกค้า ในจังหวัดชลบุรีมากครับ แล้วก็เป็นที่ยอมรับกันมานาน สำหรับลูกค้า VIP ลูกค้าทั่วๆไปในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย ทางส.ไพศาลก็มีผลงาน มากครับแล้วก็ทางเราก็ยินดีนะฮะที่จะให้บริการทุกๆท่านนะฮะด้วยเครื่องปรับอากาศด้วยการบริการที่ดีครับ
ด้านมิสเตอร์ฮิโตชิ ทานากะ ผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามไดกิ้นเซลจำกัดเปิดเผยว่า นับเป็นเวลากว่า 90 ปีแล้ว ที่ไดกินครองความเป็นผู้นำด้านระบบปรับอากาศเพื่อที่อยู่อาศัยและการพาณิชย์ ที่คนทั่วโลกไว้วางใจ ด้วยความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีจากญี่ปุ่น โดยไดกิ้นนั้นนับเป็นผู้ที่บุกเบิกรายแรก ที่ใช้สารทำความเย็นเจเนอเรชันใหม่กับเครื่องปรับอากาศ เพื่อที่อยู่อาศัยเป็นครั้งแรกของโลก และในประเทศไทย เพื่อมอบคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมมีตัวแทนจำหน่ายและดูแลให้บริการครอบคลุมทุกพื้นที่ในประเทศไทย จึงเป็นเหตุให้ทางบริษัทครองอันดับหนึ่งในใจของคนไทยมาอย่างยาวนาน ทางบริษัทต้องขอขอบคุณแพลนพัฒน์ Property จำกัด ที่ไว้วางใจเลือกใช้เครื่องปรับอากาศไดกิ้งและไว้วางใจให้ห้างหุ้นส่วนจำกัดส.ไพศาลแอร์ซัพพลายแอนด์เซอร์วิสมอบบริการที่เป็นเลิศสำหรับโครงการ Infinity One Condo ในครั้งนี้
当然この商品だけじゃなくて、アフターサービスも含めて、お客様の方に何かもしもあったら、もうすぐに対応できるような体制を取っていきます。
แล้วก็ไม่ใช่แค่สิน
そういったことで、安心感を高めていただくということが重要だと考えています。